ดึงมือไปแล้วค่ะดึงมือไปแล้วค่ะจะรักกันสองคนได้ยังไง รักคนมีสองคนเหรอไม่เอาอูดูดูดึงมาจนได้ค่ะพี่ๆดึงมาจนได้ พ่อแสนก็ไม่ยอมนะจ๊ะเอาละเอาละ กับนานะคะดูดูดูกางขามาให้พ่ออยู่ใต้ท้องแล้วค่ะดูความรักของหมูอ้วนกับพ่อจ๋านะคะดูค่ะ นอนทับจะนอนทับแล้วตาอ้วนจะไม่ให้เธอไปไหนจะนอนทับแล้ว น้องนาอะไรจะน่ารักป่านนี้ล่ะลูกน้ำมันก็ยิ่งรู้เรื่องรู้ภาษาขึ้นไปทุกวันนะโอ้เขาจะกอดเขาจะกอดเขาจะกอดแล้วเขาจะกอดแล้วเขาจะกอดแล้ว เออเขาจะให้อยู่ใต้ท้องแบบให้พ่อจ๋ามาอยู่กับเขาเลยค่ะคือคือจะไม่ให้ไปไหนเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆดูค่ะดูค่ะดูกัดมือไว้ดูกัดมือไว้ค่ะพี่ๆดูค่ะเห็นไหมคะเขากัดมือพ่อไว้ไม่ให้พ่อไปไหนจากเขาค่ะโอ้โหพี่ๆขาดูค่ะเขาจะปล่อยออกก็ได้นะคะแต่เขาไม่ปล่อยค่ะโอ้โหเพิ่งเคยเห็นเลยล่ะลูก ไม่ได้กัดให้เราเจ็บนะคะแบบคาบไว้นะคะ มาดูพ่อเขากอดแต่พ่อแสนพ่อแสนกอดพ่อนะคะดูเด็กขี้ช้าค่ะพี่ๆดูค่ะดูค่ะทำไมถึงไม่กอดหนู ทำไมพ่อ พ่อจ๋าถึงไม่รักหนูดูค่ะ ไม่พอใจค่ะดูขาค่ะ เอาหางตีเขาแล้วค่ะดูค่ะเอาหางตีเขาแล้วค่ะ ดูนะคะพี่ๆลุงอ้วนกับพ่อแสนเนี่ยเขากอดกันอยู่แล้วดูหมูอ้วนนะคะ เด็กน้อยเรียกร้องความสนใจเนาะ ดูค่ะ นี่เราลองดูนะคะว่า ถ้าแบบ ดูดูพ่อแสนดูพ่อแสนก็ ก้มลงมากอดพ่อนะคะ ตาแป๋วก็ไม่หนีห่างไปไหนเขาใช้หางเขา เอ่อ กอดลุงอ้วนไว้นะคะพี่ๆดูค่ะ น้องนางไม่มีใครรักแล้วหรอ หาแม่มาแม่รักนะ เนอะค่ะ หันก้นให้เมื่อกี้คือไม่พอใจนะคะไม่ไม่ ไม่โอเคไม่เข้าใจว่าดูดูดูแล้วดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงที่พ่อแสนกับลุงอ้วนเขากอดกันอยู่ ดึงมือไปแล้วค่ะดึงมือไปแล้วค่ะจะรักกันสองคนได้ยังไง รักควรมีสองคนเหรอไม่เอาอูดูดูดึงมาจนได้ค่ะพี่พี่ดึงมาจนได้ พ่อแสนก็ไม่ยอมนะจ๊ะเอาละเอาละ <laughs> damage ทางนี้แรงกว่าค่ะหนูกอดไว้เลยหนูกอดพ่อก็ได้ พ่อไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องไปอยู่กับพ่อแสนเลยอยู่กับหนูนะ เอ้ยเนาะ อีพ่อก็แบบอีหยังอะ <laughs> ดูค่ะดูยกขาไว้ค่ะ ก็คือห้ามไปไหนจากหนูเลย ห้ามไปไหนเลยอยู่กับหนูคนเดียวเท่านั้น เอ้ยดูค่ะพี่ๆ <laughs> เขามีความรู้สึก เพียงแค่เขาพูดไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ เขารู้หมดทุกอย่างเลยว่าเราเนี่ยยังไงยังไงนะคะ เราจะรักพ่อมากกว่าเขาหรือว่าพ่อจะรักเรามากกว่าเขาเนี่ยเขาจะรู้หมดเลยนะคะ ดูค่ะดูเด็กขี้น้อยใจค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ จะเอายังไง สรุปลุงอ้วนจะอยู่กับใครดี อยู่กับพ่อแสนหรือว่าอยู่กับตาแป๋วดีนะ ตาแป๋วทำไมงอแงจังเลยวันนี้ เด็กห่วงพ่อนะคะ ดูค่ะ ดึงมือมาเลยค่ะ ดูค่ะ ไม่ให้อยู่ใกล้พ่อแสนนะคะ ห่วงมาก ดูค่ะ ดูดึงมือไว้ค่ะ ดูค่ะ พ่อแสนก็ปล่อยให้มาอยู่กับลูก เพราะว่าพ่อแสนรักน้องแป๋วมากนะคะ โอ้โหอ่ะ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 เขารู้ว่าลูกเนี่ยต้องการอะไรอยากได้อะไรนะคะ รักลูก
อือเพิ่นละเพิ่นละเพิ่นเก่งเก่งนะ
เนาะค่ะ <laughs> ก็คือให้แต่พ่อมาอยู่ข้างเขา ก็พอแล้วนะคะ แบบว่า ให้แต่อยู่กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆ อืม พ่อเขาจะแอบไปหาพ่อแสนค่ะ ดูว่าเด็กขี้น้อยใจเขาจะทำยังไงนะคะ ก็ควงมือมาเลยสิคะมานี้มาหาหนูไม่ให้ไปกับอยู่กับพ่อแสน <laughs> ขี้จ๋ามาก <laughs> โอ้เขาก็กลัวว่าแบบเอ้ยพ่อจ๋าจะไม่รักเขาหรือเปล่า เพราะปกติก็เล่นกับเขานะคะ รักเขาเนาะ แต่แบบ คือ มันเป็นอารมณ์ของเด็กอะค่ะ พี่ๆเนาะ อ่า ดูค่ะ เนาะค่ะ <laughs> โอ้รักกันแล้วเออจับมือเขา จับมือเขา โอ้ยเนาะ <laughs> ก็ในระยะเวลาเกือบจะหนึ่งปีเนี่ย อีก สี่ห้าวันข้างหน้าครบหนึ่งปีเนี่ย ความรักความผูกพันพัฒนาการก็อู้ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ ยิ่งแต่อ้อนกันหนักขึ้นทุกวัน แม่ก็ดีใจนะคะ ลูกรู้จักพ่อรู้จักแม่แล้ว แล้วพ่อแสนก็ตกมันอยู่ก็จริงค่ะ แต่ว่าดีกว่าทุกปีมาก ดูดูเขาไม่ยอมเขาไม่ยอม พ่อต้องอยู่กับหนู หนูไม่ยอม หนูไม่ยอม หนูไม่ให้ไป หนูไม่ยอม ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ยหนอน้องนาง <laughs> คือคือคือจะแบบออกไปจากเขาไม่ได้อะค่ะ พี่ๆ เออ ไม่ให้พ่อไปใกล้พ่อแสนเลยนะคะ นะคะ <laughs> รักควรมีสองคนนะลูก ดูค่ะ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม หนูไม่ยอมเด็ดขาดยังไงหนูก็ไม่ยอม โอ้ยน้องนาง คือเขาไปพาพ่อเขามาอยู่เนี่ย ไม่ได้ให้อยู่ทำอะไรนะคะ ให้อยู่หยอกหยอกดูค่ะ ดูกัดมือไว้ ดูกัดมือไว้ค่ะ พี่ๆดูค่ะ เห็นไหมคะ เขากัดมือพ่อไว้ไม่ให้พ่อไปไหนจากเขาค่ะ โอ้โห พี่ๆขา ดูค่ะ เขาจะปล่อยออกก็ได้นะคะ แต่เขาไม่ปล่อยค่ะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนี่แหละลูก ไม่ได้กัดให้เราเจ็บนะคะ แบบคาบไว้นะคะ อืม ดูค่ะ โอ้ยหนอ คือสีมาหักกันแห้งแท้ ดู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 ค่ะ แบบ <chuckles> จากเด็กที่ไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่นะคะ ทุกวันนี้แบบโอ้ดูค่ะพี่ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนนะคะ <chuckles> น่ารักจริงๆเจ้าหมูอ้วน เอาง้อพ่อแสนน้อยพ่อแสนน้อยใจแล้วได้นั่น ไม่มีใครรักพ่อแสนเลยหรอ อาลุงอ้วนง้อพ่อแสนหน่อยไปง้อพ่อแสนหน่อยนะ น้องนางให้พ่อเขาไปหาพ่อแสนน่ะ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  ให้พ่อเขาไปหาพ่อแสนหน่อยลูก พ่อแสนน้อยใจแล้วโอ้ตายแล้ว <chuckles> ถ้าพ่อแสนไม่ไม่ตกมันเนี่ยไม่ได้จะเดินไปหาเลยนะคะแต่ว่าพ่อตกมันอยู่นะคะพี่ๆน้องนางให้พ่อจ๋าอยู่กับพ่อแสนด้วยลูก อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันน่ะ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 รู้ว่าพ่อแสนเดินมาแล้วไม่ยอมแล้วค่ะพี่ๆโอ้ยหนอ <chuckles> เออเออรักกันรักกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน รักมีสามคนก็ได้อะยอมหนึ่งวัน <chuckles> เออรักกันรักกันรักกัน ดูน้องนางค่ะพี่ๆยอมเขาซะที่ไหนดูสิคะ คือจะไม่ให้ไปใกล้เลยดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ยดึงมือมาแล้วก็อ้า อ้าอ้าคางขึ้นนะคะเงยหน้าขึ้นแล้วก็จะกอดนะคะให้อยู่ใต้ท้องดูค่ะ ดูค่ะพี่ๆดูค่ะ ไม่เคยสอนนะคะกล้าพูดเต็มปากเลยว่าไม่เคยสอนให้เขาทำแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเรียนรู้ได้จากตอนที่เขาอยู่กับแม่อยู่กับน้านะคะดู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 กางขามาให้พ่ออยู่ใต้ท้องแล้วค่ะ ดูความรักของหมูอ้วนกับพ่อจ๋านะคะ ดูค่ะ นอนทับจะนอนทับแล้วตาอ้วนจะไม่ให้เธอไปไหนจะนอนทับแล้ว <chuckles> น้องนา อะไรจะน่ารักปานนี้ล่ะลูก นับวันก็ยิ่งรู้เรื่องรู้ภาษาขึ้นไปทุกวันนะ โอ้เขาจะกอดเขาจะกอด เขาจะกอดแล้วเขาจะกอดแล้วเขาจะกอดแล้ว <chuckles> เออเขาจะให้อยู่ใต้ท้องแบบ ให้พ่อจ๋ามาอยู่กับเขาเลยอะค่ะคือคือจะไม่ให้ไปไหนเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆดูค่ะ เด็กหวงนะคะจะแต่ถ้าเป็นเด็กน้อยก็แบบ feel แบบเด็กหวงของเล่นดูค่ะอ้อนละ อ้อนละ <chuckles> เป็น feel ของเด็กน้อยหวงของเล่นนะคะ <chuckles> อยู่ด้วยกันความรักความผูกพันก็ทวีคูณขึ้นไปทุกวันค่ะพี่ๆดูค่ะดูสิคะ <chuckles> เขาก็หยอกนะคะหยอกเรา ไม่ได้จะตั้งใจให้เราเจ็บหรืออะไรนะคะคือด้วยภาษาของเขาด้วยความคิดของเขาก็หยอกก็เล่นกับเราอย่างเงี้ยค่ะอืม นะคะ แต่เราก็ต้องดูจังหวะด้วยบางทีลูกก็อาจจะทิ้งตัวลงนอนโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ
มาหาพ่อแสนดีกว่า
ไปหาพ่อแสนดีกว่า ไปหาพ่อแสนดีกว่าเขาไปหาพ่อแสนแล้ว
เออมามากินนะ
เขาไปหาพ่อแสนแล้วเขาไม่อยู่กับน้องนางแล้วเขาไปดีกว่า
มากินนะ
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว หนูไม่ยอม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  จนได้เลยนะเด็กอ้วน ไม่ยอมอะไรทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆ
มาพ่อแสนก่อน
ให้พ่อรักๆพ่อแสนหน่อยรักกัน
มากินมาเยอะๆมา กิน
น้องนางจะห่วงพ่อไว้คนเดียวไม่ได้นะลูก พ่อแสนเขาก็อยากรักพ่อเหมือนกันน้องนางต้อง แบ่งแบ่งพ่อแสนด้วยเออรักด้วยกัน เออรักด้วยกันลูก น้องนางไม่เอาแต่ใจสิลูก แบ่งกันรักรักด้วยกันเออนี่ไงรักด้วยกันแล้ว เออรักด้วยกันรักด้วยกันหอมกันด้วยจุ๊บกันด้วยไอ้ เนอะฮะ <laughs> สอนให้รักกันก็รักกันนะคะพี่ๆดูค่ะ อืม อ่ะลุงอ้วนกอดพ่อแสนหน่อยนะ
นั่นเองอยู่
รักรักพ่อแสนหน่อยแล้วน้องนางดูน้องนางดูมือค่ะดูงวงค่ะดูงวงดึงแขนพ่อไว้ค่ะ <laughs> แบ่งกันรักลูกรักด้วยกันรักด้วยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออแบ่งกันรัก <laughs> แบ่งกันรักด้วยกันนะ โอเค <laughs> ไหนดูฟันหลอพ่อแสนมีฟันหลอเปล่าจ๊ะ นี่ <laughs> ชุงชุงนี่เอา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 ไม่ยอมไม่ยอมจะไปรักพ่อแสนได้ยังไงอ่ะน้องนางโชว์เขี้ยวหน่อยลูก ไหนน้องนางโชว์เขี้ยวยังไง พ่อแสนโชว์แล้วน้องนางโชว์หน่อยลูกนั่นไงไม่ยอมเลย ไหนน้องนางน้องนางน้องนางโชว์เขี้ยวสวยหน่อย
ดู
ไอ้ คนเขามีเขี้ยวคนเก่งๆของแม่ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะพี่ๆมีเด็กน้อยงอแงหนึ่งอัตราค่ะไม่ยอมค่ะดูพ่อก็อ้าปากลูกก็อ้าปากค่ะทีนี้อ่ะพ่อแสนขอบคุณครับพี่ๆหน่อยครับบ๊ายบายพี่ๆแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับน้องแป๋วด้วยนะครับ ครับผมครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่าหรือยังลูก
น้องนางขอบคุณค่ะพี่ๆหรือยังพี่ๆช่วยดูคลิปช่วยกด subscribe ให้หนูเนี่ย โอ้ยออกแต่เสียงค่ะเพราะว่าไม่มีกล้วย <laughs> เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ